I C C M หรือ IceCure Medical แช่แข็งมะเร็งด้วยไนโตรเจน หุ้น Medical Device นวัตกรรมที่เสี่ยงพุ่ง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นวัตกรรมแช่แข็งเนื้องอก ภาพกราฟราคาหุ้น I C C M ที่ผันผวน แอนิเมชันกระบวนการ Cryoablation การแช่แข็งเนื้องอก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ หุ้นต้นน้ำครับ วันนี้เรามาเจาะลึกหุ้นนวัตกรรมการแพทย์ที่น่าจับตาอย่าง I C C M หรือ IceCure Medical ในยุคที่การแพทย์มุ่งสู่การรักษาแบบ less invasive I C C M กำลังเดิมพันกับระบบ Cryoablation การแช่แข็ง โดยใช้ไนโตรเจนเหลวเพื่อทำลายเนื้องอกรวมถึงมะเร็งเต้านมและไต พวกเขาเพิ่งได้รับ Marketing Authorization จาก F D A สำหรับการรักษามะเร็งเต้านมในผู้สูงอายุ และมีสิทธิบัตรใหม่ที่แข็งแกร่ง นี่คือโอกาสในการเปลี่ยนโลกการแพทย์ หรือเป็นเพียงบริษัทเทคที่ขาดทุนเรื้อรัง เรามาวิเคราะห์เจาะลึกตามกรอบ ยี่สิบสาม หลัก พร้อมวาง strategy ราคาไปพร้อมกันครับ I C C M คืออะไร และทำไม Cryoablation ถึงเป็นอนาคต IceCure Medical เป็นบริษัทจากสหรัฐและอิสราเอล ที่พัฒนาเครื่องมือทางการแพทย์ชื่อ ProSense และ X-Sense หัวใจสำคัญ เทคโนโลยีของพวกเขาใช้ไนโตรเจนเหลวที่เย็นจัด เพื่อสร้างก้อนน้ำแข็งทำลายเนื้องอก โดยไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ ซึ่งมีศักยภาพในการ ลดเวลาพักฟื้น ลดความเจ็บปวด ทำหัตถการแบบ outpatient ข่าวดีล่าสุด หรือ Catalyst F D A Approval ได้รับอนุญาตจาก F D A สำหรับ ProSense ในการรักษา Low Risk Breast Cancer ในผู้หญิงอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปี สิทธิบัตรใหม่ได้รับ Notice of Allowance สำหรับสิทธิบัตรชื่อ Cryogen Flow Control ซึ่งช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพและความแม่นยำของอุปกรณ์ สรุป I C C M อยู่ในเทรนด์ Less Invasive Treatments ที่มีคะแนนเทรนด์โลกสูงถึง เก้าสิบทับร้อย เพราะตอบโจทย์การแพทย์สมัยใหม่ ความเสี่ยงที่น่ากลัว ขาดทุนและ dilution ภาพตัวเลขรายได้ T T M และขาดทุนสุทธิที่ติดลบหนัก แม้เทคโนโลยีจะล้ำหน้า แต่ฐานะการเงินของ I C C M ก็ยังอยู่ในช่วงอันตราย หนึ่ง. ขาดทุนหนักและรายได้ต่ำ รายได้ T T M ยังต่ำเพียง สองจุดเจ็ดเก้า ล้าน U S ดอลลาร์ แต่ขาดทุนสุทธิสูงถึงประมาณ สิบห้าจุดห้าแปด ล้าน U S ดอลลาร์ สอง. กระแสเงินสดติดลบ คะแนน Cash Flow อยู่ที่เพียง ยี่สิบทับร้อย เนื่องจากการดำเนินงานยังต้องใช้เงินทุนมหาศาล หรือ Burn Rate สาม. ความเสี่ยง dilution ล่าสุดบริษัทได้ประกาศ Rights Offering หรือสิทธิในการซื้อหุ้นเพิ่มเติม เพื่อระดมทุน ซึ่งเป็นสัญญาณว่าบริษัท ขาดเงินสด และจะส่งผลให้หุ้นเดิมถูก dilute ซึ่งเป็นปัจจัยกดดันราคา ภาพรวมความเสี่ยง คะแนนความเสี่ยงรวมอยู่ในระดับ เก้าสิบทับร้อย เพราะต้องฝ่าด่านหลายชั้น ทั้ง regulatory adoption rate และ funding กลยุทธ์ราคา risk reward สี่จุดห้า ต่อ หนึ่ง ICCM คือหุ้น small cap medical device ที่มีเบต้าสูง หรือ สองจุดสี่เจ็ด หมายความว่าราคาผันผวนแรงตามข่าวสาร การลงทุนจึงเหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูง จากการวิเคราะห์กลยุทธ์ราคาที่เหมาะสม จุดเข้าหรือ entry zone ศูนย์จุดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ แนะนำให้เข้าในช่วงราคาปัจจุบันที่ยังอยู่ในโซนสะสม จุด cut loss หรือ cut loss ต่ำกว่า ศูนย์จุดสองศูนย์ ถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์ ควรตั้ง stop loss ให้เคร่งครัด เพราะหากเทคโนโลยีไม่เป็นที่ยอมรับ ราคาอาจดิ่งลงสู่ระดับต่ำสุด ราคาเป้าหมาย หรือ สามถึงห้า ปี สามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง หกจุดศูนย์ศูนย์ บวกครับ หากได้รับ F D A ขยาย Indication และ Adoption Rate สูง Risk Reward Ratio หากเข้าที่ เก้าจุดหกศูนย์ และตั้งเป้า สามจุดห้าศูนย์ โดย Cut Loss ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ จะได้ Risk Reward Ratio ประมาณ สี่จุดห้าสี่ห้า ถือว่าคุ้มค่าสำหรับความเสี่ยงที่รับได้ ข้อสังเกตสำคัญและสิ่งที่ต้องติดตาม คำพูด นี่คือ สาม สิ่งที่คุณต้องติดตามอย่างใกล้ชิด หากตัดสินใจลงทุนใน ICCM หนึ่ง. การขยาย F D A approval การอนุมัติสำหรับมะเร็งเต้านม เป็นเพียงจุดเริ่มต้น พวกเขาต้องผลักดันให้ F D A อนุมัติการรักษามะเร็งไต ปอด หรือเนื้องอกอื่น เพื่อขยายตลาด สอง. การลด burn rate และ dilution ติดตามรายงานทางการเงินว่าบริษัท สามารถลดการขาดทุน และใช้เงินทุนที่ระดมมาอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ เพื่อหลีกเลี่ยงการเพิ่มทุนซ้ำซ้อนในอนาคต สาม. การรับรู้จากแพทย์ หรือ adoption rate กุญแจสำคัญคือ ความเชื่อมั่นจากแพทย์ผู้ใช้จริง และโรงพยาบาล ในการนำ ProSense ไปใช้แทนวิธีการผ่าตัดแบบเดิม สรุปสุดท้าย ตั๋วสู่การแพทย์ยุคหน้า ICCM คือตั๋วสู่การแพทย์ยุคหน้า ที่มีเทคโนโลยีที่แตกต่าง มีสิทธิบัตร และการสนับสนุนจาก F D A ในบางส่วน แต่ยังเป็นหุ้นที่เปราะบางทางการเงินสูงมาก ลงทุนได้ถ้ารับความเสี่ยงระดับ ห้า ดาว และมองเป็นการลงทุนในนวัตกรรมระยะ สามถึงห้า ปี เพื่อลุ้น upside ที่สูงกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่าเทคโนโลยี Cryoablation จะมาแทนที่การผ่าตัดแบบเดิมได้หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์หุ้น Medical Tech ที่มีความเสี่ยงสูง แต่โอกาสใหญ่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กำลังใจช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ